พระคุณไม่ฟังนะเออท่านก็ทำทุกหน้าที่แหละก็ต้องมีพระเดชด้วยพระคุณด้วย เออพระคุณไม่เอาก็ต้องเล่นพระเดชบ้างเล่นบทโหดบ้างเออถ้าไม่ฟังพระอาจารย์ได้เปรียบนะจะบอกให้นะ ได้อยู่ทางโคโฟนทางพวกวัดป่ากุดฉิมนะจะบอกให้นะเออเอาแบบนี้โดยตรงนะเพราะฉะนั้น ญาติโยมเนี่ยรถเขาก็ขับไปขับมาแบบนี้คุณแม่อยากนิดหนึ่งมาให้ระหว่างนี้ห้ามเกิน ถ้าเกินแล้วเจอไม้เรียวนะเออฝั่งนั้นก็เหมือนกันไม่ได้รถวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ไม่อยากจะโชว์หรอกไม่อยากจะแต่ต้องทำหน้าที่เพื่อความเรียบร้อยมันงานใหญ่นะ อ่า หลวงปู่ท่านก็เมตตาให้มาดูความเรียบร้อยอ่าเรามา ฝั่งนั้นเลยญาติโยมนะหันหน้าเข้าศาลาการเรียนได้เลยนะจะได้รวดเร็วขึ้น เอ่อ เจ้าหน้าที่น้องๆไม่ว่า เข้าแถวให้เป็นแนวนะเอ่อ อายไหมเวลาเด็กอนุบาลก็เข้าแถวเอ่ออันนี้เมไปทั้งเด้อเนี่ยไปทั้งคุณเด้อครับขยับไปนิดนึงห้ามไม่เกินเส้นขาวนี่เด้อ เออบานบ่ฟังเนี่ยก็จะลงมือเดียวได้บานเนี่ยเออ เออหันบานนี้พระลงมือเดียวบ่ได้มันจะเป็นอาบัติก็จะน้ำสีข้องมันอืมเล่นบทโหดเด้ เออเพราะฉะนั้นบ่แล้วมันบ่เรียบร้อยเออครูบาอาจารย์มาทำยังไงโวย โวยก็โดนไปเต็มๆนะเพราะฉะนั้นขยับซ้ายขยับขวา ฝั่งนู้นก็เหมือนกันอย่างนั้นไม่เรียบร้อย เออพระเออให้สัญญาณปู่ลงมาหรือยังเจ็ดโมงหรือยัง เจ็ดโมงหรือยัง นี่เขาแถวไหนนะเอาแบบนี้เดี๋ยวไปมาอีกให้มันแตกแถวนะนี่คุณโยมแม่ขึ้นมานี่เลยโค้งนะ เออนี่ก็ได้ลงมานี่แหละหลวงปู่บุญจันทร์มานี่โค้งเลย
เลี้ยงอะไรครับ
นะ
สวัสดีค่ะอ๋อวันนี้มีราดหน้า
ราดหน้า
ไปไหนมันสองแถวนะ
หลวงปู่โตนะคะมีราดหน้าแล้วก็มีไก่ทอด
เออขยับเข้ามาเนี่ย
ครับ
มีไก่ทอด
ระหว่างนี้แหละคุณแม่เออนั่งรอก็ได้เออนั่งรออยู่นี่
แล้วก็มีขนมเบเกอรี่
ครับ
สองสามอย่างค่ะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมจัดใส่บาตรจัดถวายพระค่ะ จัดถวายพระค่ะคุณครูคะคุณครูคะลูกศิษย์สมเด็จโตค่ะลูกศิษย์หลวงปู่โตคณะพี่เอกค่ะ สวยๆทั้งนั้นค่ะนางงามทั้ง
ครูบาอย่าเฝ้าไปเด้อแตกแถว
นางงามทั้งหมดเลยนะคะ
ลุกตั้ง
อัน
ครับ
แถวย่างอยู่
นี้นางงามตกรอบเมื่อนางงามตกรอบสงกรานต์
นางงามตกรอบครับ
นางรำ
เดี๋ยวไปเข้ารอบบนสวรรค์
ไปเข้า
<laughs> งานบุญกฐิน หลวงปู่บุญจันทร์กตปุญโญวัดป่ากุดฉิม
เต็มนะครับ ถ้านะครับต้องทำเป็นสองแถว ด้านซ้ายด้านขวา
อ้าว
ก็เต็มแล้ว
หล่นหล่นหล่นแล้วหนูหนูหล่น
แถวก็ได้นะครับ ถ้านั่งถ้าแทรกเข้ามาก็ไม่มีที่ยืนแล้วครับ ขออนุญาต
งานบุญกฐินและยกฉัตรพระเจดีย์ สวัสดีครับ <laughs> ไปข้างหลัง ตอนนี้ คณะศรัทธาญาติโยมกำลังรอใส่บาตรรอบศาลา ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาบริเวณวัด
ครับก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าถ้านั้นก็ทำเป็นสองแถวเลยนะครับถ้าทำเป็นสองแถวนะครับถ้าเป็นแถวเดียวก็ สถานที่ไม่พอนะครับ ครับเวลาก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ตามเวลาที่หลวงปู่จะลงรับบิณฑบาตนะครับ เยอะ ภาษา นะครับเวลาใส่บาตรมันสำคัญช่วงนี้ มีพวกสิบแปดมงกุฎนะครับ มีมีเยอะนะครับเข้าแฝงตัวเข้ามา ที่บริเวณงานนะครับจากนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้มาร่วมทำบุญ ครับก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกศิษย์ ที่มากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับลูกศิษย์ ให้มารับกระมังนะครับ รับบาตรรับข้าวใส่บาตร ครับก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอประชาสัมพันธ์ รถเครื่องนะครับรถ มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เกาะกลางไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถ ทุกคันนะครับห้ามห้ามจอดนะครับเข้ามาได้ถ้าผู้โดยสารลงแล้ว ขอให้ไปจอดที่อื่นนะครับถอยออกไป ที่ที่เจ้าหน้าที่
โล
ให้จอดนะครับ
ขอขอโอกาสครูบาอาจารย์ครับที่ยืนอยู่ขอกราบท่านนิมนต์ด้านหลังเลยครับนิมนต์เลยครับ นิมนต์เลยครับ ด้านหลังเลยครับสองแถวครับนิมนต์เลยครูบาอาจารย์ครับนิมนต์เลยด้านหลังเลยครับนิมนต์เลย เฉพาะครูบาอาจารย์พระเถระด้านหน้าครับนิมนต์เลยครับครูบาอาจารย์ครับนิมนต์เลย สองสายครับนิมนต์เลย ด้านหลังศาลาการประเรียนนิมนต์เลยครับนิมนต์เลยนิมนต์เลยครับไม่งั้นไม่เรียบร้อยนิมนต์เลย ด้านหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะลงหลวงปู่บุญจันทร์ลงด้านนี้หลวงครูบาอาจารย์นิมนต์เลยครับ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ ด้านข้างของศาลาการเรียนนะครับนิมนต์ด้านหลังออกด้านหลังเลยนะครับนิมนต์เลยครับ นิมนต์เลยครับ กราบอาราธนาพระแม่ครูบาอาจารย์พระเถระเถระนะครับนิมนต์พระมหาเถระที่ ที่มีภาษาการสามสิบสี่สิบนิมนต์ด้านหน้าเลยนะครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ที่ นิมนต์เลยนะครับ ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ถ่ายบาตรนะช่วยกันเลยนะกระมังอยู่ด้านหน้า อันนี้พูดเล่นนะแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะหลวงปู่ท่าน เป็นห่วงในเรื่องเวลาเราได้ใส่บาตรแล้วก็ไปหยิบกระเป๋าเขา คนเข้ามาทำบุญก็เป็นแบบนี้ นิมนต์ครับหลวงปู่ครับผม อืม อ้าวเอาเอาเอาอยู่ในความสงบเด้อยกขึ้นอธิษฐานบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าโอ้ อ่าอ่า เอาเจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรเข้าแถวเลยเข้าแถวเลยเข้าแถว เข้าแถว ขยับด้านนี้เข้าไปเลยเจ้าหน้าที่บอกบอกบอกแจ้งด้วยเออ เออ ดูด้วยนะช่วงที่ใส่บาตรนี่แหละสำคัญหยิบเร็วซะเหลือเกิน อันนี้เรื่องจริงอาทิปราสาทก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ หลวงพ่อ เจ้าที่ตำรวจช่วยอยู่นี่ให้หน่อยเพราะว่า อืมอ่าบอกว่าให้มาดูความเรียบร้อยให้หน่อยนะเจ้าหน้าที่อปพรด้วย อืม เวลาเขาเห็นเทคโนโลยีก็อาจจะ สะดุ้งหน่อย ไม่งั้นไม่ได้มีปัญหานะ เอ่อ ขยับไปนิดหนึ่งนะอย่าให้เจ้าหน้าที่นะอย่าให้ได้หยิบบันไดไม่งั้นมีปัญหารถเข้ามาเข้าออกนะ เออ
ระมัดระวังกระเป๋านะระวัง ตอนใส่บาตรนี่แหละเขาจะแทรกกันมามาฉวยอ่ะ
ครับ ลงลงลงไปเลยลูกศิษย์นะครับลงไปเลยนะครับ ลูกศิษย์ลงไปเลย แล้วก็ถ้ากระมังเต็มกันนะครับ ด้านขวาด้านขวาสลามีที่วางนะครับมีที่วาง อ จาก บาทพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าเต็มแล้วเปลี่ยนเลยนะถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเลย ก็ลงไปเลยนะครับ ครับก็ได้ใส่กันทุกคนนะครับได้ใส่กันทุกคนใส่บาตรหลวงปู่นะครับ ถ้าเดินไปท่านก็จะกลับนะครับเป็นแถวที่สองแถวตั้งในศาลานะครับ ไม่ต้องแย่งกันใส่นะครับ
ที่ใส่บาตรอ้าวมาฟังนี่พ่อบาทนี่เต็มระบบทั้งคุณ เออ ขยับไปนิดเด้อขยับเข้าไปขยับเข้าไปแล้วรถ รถอ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเลยนะครับกระมังถ้าเต็มก็ไป ไว้ที่จัดให้นะครับก็
นี่นี่อย่าให้เลยดีนะ อันนี้ใส่บาตรแล้วก็มารวมกันมีที่จัดเป็นชุด เอออย่าให้เลยขีดเด้อหัวหน้า อย่าให้เลยขีดเพราะว่าเราต้องมาตลอดนะอย่าให้เลยขีด มี ธรรมชาติของคนไทยมาทีหลังขึ้นข้างหน้า มา มาก่อนแล้วก็มาข้างหน้าไม่รู้เป็นอะไรธรรมชาติของคนไทย
ครับก็เข้าใจ
ต้องรู้กันเขาบอกเขาว่าต้องว่า
ว่าถ้า ถูก นะครับ
พอ พอ เขาว่าต้องว่าให้พ่อผู้เดียวจบ มันมีปัญหาเร็ว หยุดไม่ได้ เออ โอ้ตกเป็นหลายคนมันหลาย คนรู้เรื่อง เอาไม่ขึ้นก่อนนะ เออใส่เสียงปากเป่าพ่อ เดียว
งานบุญกฐิน
ไปทหารเร็ว
พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต
เออ
บุญกฐินหลวงปู่บุญจันทร์กตปุญโญวัดป่ากุดฉิม
นั่นไปว่าแล้วมันก็ได้ขาดคำ
และจะมียกฉัตรพระเจดีย์หลังจากพิธีกฐินแล้ว
ขยับไปพ้นขยับไปขยับไป พ่อขยับไปทั้งที่เดี๋ยวคนมันจะโค้งมาให้เราขยับไปพูดแล้วมันจะลงประมาณแม่ เออนี่นี่นะว่างขีดอย่างนี้แม่ เออมันจะโค้งไหมดอกหลวงพ่อจะโค้งไม่คือเก่าแล้วนะ หลวงพ่อสว่างหลวงพ่อนุเกียรติโค้งไม่คือเก่าเออ เออโคศกจะเห็นเป็นหลายคนมันบ่รู้เรื่อง เออปล่อยคุยผู้เดียวจบ เออ เวลาไปเว้าตามเข้าแทรก ว่าแต่มันจะว่าจบ เที่ยวว่าจบได้ เอาใจตามนี้ เออมันจะอ้อมมันนี่นะ โค้งไปเลยอาจารย์โค้งไปเลยลูกงานโค้งไปเลยโค้งไปรถ เพราะว่าหลวงปู่คนกับสี่โค้งกลับมาด้วยกัน เออเอาก็ได้ เอาโค้งไปเลยโค้งไปเลย เออขยับโค้งไปนี่มันครูบาอาจารย์ไม่ช้าครับ เออไปรถไฟครับผม ไปเลยไปเลยไม่เข้าแถวกันหันหน้าใส่กันคนเยอะไม่เป็นไรเออไปแต่ว่าให้ยืนด้านนั้นให้ยืน ไม่งั้นมีปัญหา เจ้าหน้าที่ช่วยด้วยนะ เอ่อจปปรตำรวจ เอ่อการหยิบกระเป๋ามีนะมีแล้วสองสามรอบแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าองค์หลวงปู่ท่านเป็นห่วงนะทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แถวนี้เลย เออ มันก็ดีของมันเหมือนเดิมญาติโยมที่ไหนที่ใส่บาตร
รองเท้าอย่าลืมถอดรองเท้านะถอดรองเท้าด้วย
นะ มาให้มาให้ยืนด้านหน้าญาติโยมเขาจะใส่ทีไม่งั้นไม่เรียบร้อยนะ
เออเห็นแต่หนานี่แหละเอาหนานี่ก่อน
เออ เอาหลวงปู่พระครูบาอาจารย์ท่านจะ เวียนกลับมานะเหมือนเดิมเพราะว่าญาติโยม แรงศรัทธามาร่วมทำบุญร่วมทานวันนี้
ถอยหลังตรงนี้แคบแล้ว
เอ่อ เพราะว่า ถ้าเรา บอกกันดีๆไม่ได้แล้วเด็กพระเด็กตั้งอยู่พระเดชพระคุณด้วยนะ เอ่อบอกว่าถ้างั้นไม่เรียบร้อยมีปัญหามาถ้ามีปัญหาเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นลำบากนะญาติโยม เอ่อทางพระทหารมาด้านหน้าของศาลาขอสงวนไว้นะ เพราะว่านั้นจะมีปัญหา เวลาเข้าหลังรถพระทหารมาจะมีปัญหานะ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับเมตตาหลวงพ่อสโลหลวงพ่ออุดร ขอความเมตตา พระราชทานญาติโยมด้วยนะครับ ใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาเจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำด้วยนะ ด้านหน้าไม่ให้ยืนนะนะ เออ ไปว่าพระสมโมไปเห็นเมื่อยน้ำเลยเนี่ยเพราะว่าเขาให้ยืนแล้วว่าเขาเข้าใจอยู่เห็นดอกภาษาเขมรซะบ้าง เออ ไม่ให้ยืนนะเพราะว่ารถนำภัตตาหารมาเรื่อยๆนะญาติโยม ญาติโยมคนไหนใส่บาตรเสร็จนะเข้าไปรับศีลรับพรด้วยนะอย่าเพิ่ง บางคนก็อิ่มสามรอบแล้วพระเพิ่งยังบิณฑบาต เออนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เป็นไรอิ่มกายแล้วก็อิ่มใจก็ขอเจริญพรด้านในเลยนะ เออหลวงปู่บุญเรียบท่านกำลังเดินทางมาบิณฑบาตโปรดญาติโยม ขอโอกาสหลวงปู่ด้วยครับหลวงพ่อเมตตาบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่สุดสายด้วยนะครับ เอาญาติโยมที่มาทีหลังเข้าแถวเลยยาวไปนั้นเลยอย่ามาอย่าอย่าเดินเสียเลยขีดนะ หลวงพ่อไม่เร็วเฉยๆวันนี้ตอน เออไปด้านเจ้าหน้าที่ ช่วยแนะนำให้ขยับไปได้เลยหลวงปู่ให้ไปมาเรียนมา เอ่อถอดรองเท้าด้วยนะด้วยความเคารพนะ ถอดรองเท้าใส่บาตรนะถอดรองเท้าไว้ใส่บาตรให้ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพ ญาติโยมจะใส่บาตรขอเจริญพรเข้าแถวต่อเลยนะ ญาติโยมที่ใส่บาตรเสร็จนะขอเจริญพรด้านในศาลาการเปรียญได้เลย นะหลังจากที่ เราพร้อม ก็จะได้ มัคคทายกได้ ถวายทานช่วงที่ไหว้พระรับศีลนั้น เราจะ รับช่วงถวาย
จกจกข้างในถุงข้างนอกมันเปื้อนจกข้างในใส่อย่าอย่าใส่ทั้งถุงนะ
หลังจากที่ญาติโยมพร้อมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เราถวายพระทหารเสร็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็แจกพระทหารเป็นที่เรียบร้อย
อ้าวอันไหนใส่บาตรอะกินแล้ว
ญาติโยมก็จะรับศีลรับพรหลังจากนั้นก็ เราก็ไปรับประทานอาหารตามอัธยาศัย เราก็มาทอดกฐินเก้าโมง โดยประมาณหลังจากนั้นหลังจากที่ทอดกฐินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะ ขึ้นไปยกฉัตรร่วมบุญใหญ่ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เรามาร่วมทอดกฐินมหาใหญ่ด้วยแล้วก็ มีการยกฉัตรเจดีย์กตปุญโญนะทำความเข้าใจญาติโยม โยมแม่นะขยับเจ้าหน้าที่
อ้าววนอีกรอบเลย
พวกเจ้าของว่าจะคุยกันอยู่หันเขาเหยียบเท้าได้เลย เออเขาบอกภาษาไทยโบราณมาได้ เออขยับไปโยมแม่เอ้ยคุณตาคุณยายเจริญพรไม่สลาเด้อ เพราะฉะนั้นเออพวกเจ้ากับมาตะคุยกันอยู่หันพวกเมืองรถ เออหันเขาเหยียบขาก็จะมีปัญหาอีกอืม เอาหลวงปู่ท่านจะเมตตาเวียนรอบไปเข้าแถวเลยอืม ถ้าใครจะใส่บาตรเวียนรอบหลวงปู่ท่านจะเมตตาญาติโยมมาทีหลังครับผม เออเวียนอ่า เอาหันเอาลงไปไปเอาทหารลงไปเร็วเต็มแล้วลงไปถวายไปเปลี่ยนอาบัติครูบาอาจารย์โมครับ โมเวียนเอากะละมังกะละมังช่วยกัน เออไปไป เอาเวียนเวียน ถ้าใครจะใส่บาตรหลวงปู่นะเจริญพรเข้าแถวต่อนะอย่าแทรกแถว มาทีหลัง อย่าข้างหน้านิมนต์ครับปู่ครับ
ถอยหลังถอยหลังมันโค้งแคบ
เอ่อนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับเมตตา
ถอยหลังอีกก็ได้เออ
เออฝั่งนั้นก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะ
มันแคบไปมันเลี้ยวกลับ
หลวงปู่เรียบ ฝั่งนี้ก็หลวงปู่บุญจันทร์หลวงปู่ชมชีหลวงปู่เผยหลวงปู่มานะ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆวัด เมตตาเข้าแถวเลยญาติโยมเข้าแถวด้านหน้าเลยหลวงปู่เมตตา เออ โยมมาเข้าแถวสามแถวสี่แถวมันก็ไม่ถึง เออ ใส่บาตรเสร็จขอเจริญพรด้านในเลยนะด้านในเลยศาลาการประเรียนศาลา มหามานะรองรับพระอาจารย์ที่เป็นแม่ครูบาอาจารย์ตามสั่งนะ ญาติโยมเข้าไปแล้วก็มีความสงบนะ องค์หลวงปู่ท่านก็เมตตาของรับบิณฑบาตถายเลยใครญาติโยมจะใส่บาตรเจริญพรเลยนะต่อแถวด้านหน้าได้เลย
ต่อได้ต่อยาวไปเรื่อยๆได้
ถึงกัน
ถ้าแทรกกันจะแน่นไป
เออ เรามาทำบุญแล้วใจ ก่อนที่เหมือนองค์หลวงปู่บุญมีท่านแสดงธรรม
คนมาช้าก็มาต่อข้างหลัง
ตอนนี้เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมทำบุญ
คนยังมาเรื่อยๆ
ใส่บาตรในการทอดกฐินสามัคคีและเปิดโอกาสด้วย เอ่อก่อนให้แล้วก็ หลังให้ก็ใจเบิกบานปู่ท่านว่าถ้าภาวนาให้ แต่ถ้าอ่านให้มีใจเบิกบานในบุญที่เราทำ อันนี้วันนี้เรามาแสดงออกซึ่งศรัทธาความเชื่อในบุญกุศล โมตุเยตังปุญโญ วันนี้เรามาแห่หลวงปู่ เหมือนที่องค์หลวงปู่มีหลวงพ่อโตท่านแสดงธรรม ให้เราได้ฟังอย่างนี้หลวงปู่ท่านเมตตาตลอดเพราะฉะนั้นญาติโยมเข้าแถวเลยต่อ
หมดแค่นี้แหละ
อย่าอย่าแตกแถว ถ้าใส่บาตรเสร็จขอเจริญพรด้านในเลยนะ เอ่อคนไหนนำเก้าอี้มาก็นำนำไปเก็บที่เดิมด้วยนะนำมานั่งแล้วก็
อืม
ไม่กลับไปที่เดิมใช้ไม่ได้เป็นภาระของหมู่คนดีนะ คนไหนที่สุขภาพไม่อำนวยก็เอาเก้าอี้มาให้โยมพ่อโยมแม่นะ เอาเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย ถ้าใส่บาตรเสร็จขอเจริญพรด้านในเลย อาหารบิณฑบาตก็จะมีเจ้าหน้าที่คัดเป็นสัดส่วนของแห้งแล้วก็ข้าว แล้วก็ญาติโยม ที่ เดินทางมาก็จะได้รับประทานทุกคนทุกท่านนะ มิฉะนั้นเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่า ทุกคนเขาเอาบาตรมา มือมาเพราะฉะนั้นเราต้องได้ประทานรับประทานทุกคนทุกท่านนะอย่าเพิ่งใส่พกใส่ห่อนะ อ่า เราเป็นลูกหลานของชูชกก็เอาไว้ก่อนนะออกจากวัดค่อยเสริมวิญญาณของพ่อชูชกก่อนนะในวัดพยายามลดลงหน่อย ลูกหลานพ่อชูชกนะ นะก็ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าใส่บาตรเสร็จนะขอเจริญพรพ่อโยมแม่โทรศัพท์มาเรียนเลยนะ เราถวายทานถวายพระทหารร่วมกันก่อน หลังจากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะได้ พิจารณาภัตตาหารแล้วก็จะให้พร แล้วก็ญาติโยมก็รับประทานอาหารตามโรงทานแล้วก็ครัวกลางนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยด้วยเรื่องการลำเลียงภัตตาหารเอาไว้ตรงไหน เจ้าหน้าที่แล้วก็มาคัดสรรให้แขกที่เดินทางมาร่วมเขาได้รับประทานทุกคนทุกท่านนะ ไม่ใช่ มาแล้ว ท่านดีใจจากไปท่านไม่คิดถึงใช้ไม่ได้นะเราเป็นเจ้าภาพทุกคนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเราเป็นเจ้าภาพนะทุกคนทุกท่าน ขอความเมตตาพระแม่ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาต ให้สดใสด้วยครับเอาญาติโยมเข้าไปเลย เข้าไปในศาลาก่อนรับถวายทานร่วมกันก่อนนะ น้องๆทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นสุภาพบุรุษอุบาสก ก็ช่วยกันลำเลียงอาหารบิณฑบาตแล้วก็คัดเราไว้ใส่ถุง เพื่อแยกแยะให้เป็นสัดส่วนแล้วก็นำไปถวายพระแม่ครูบาอาจารย์แล้วญาติโยมก็จะได้รับประทานอาหารทุกคนทุกท่านนะที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ ญาติโยมบางส่วนเขาก็หิวกลัวเบาหวานขึ้นเขาก็ไปลงทานหมดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า คนไหนไม่รีบก็ขอเจริญพรก่อน อ่านภาพแบบหนึ่ง รับศีลรับพรลงทานค่อยเปิดเนี่ยก็จะความเรียบร้อยก็จะเกิดขึ้นนะทุกที่นะ ที่วัดใหญ่ๆองค์ พระเดชพระคุณองค์หลวงตาก็เหมือนกันนะความเรียบร้อยความสามัคคีให้มันมีด้วยความเมตตาที่ไม่มีประมาณของหลวงปู่เรานะหลวงปู่ท่านเมตตาตลอดเมตตาออกรับบิณฑบาตญาติโยมจนสุดสาย
นู่นข้างในถวายข้างใน
สำหรับ
เข้าไปเลย เอาไปรวมเขาข้างในอ่ะอาหาร
ญาติโยมที่นำผ้าขาวมาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพทุกคน